ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊กครับ ชาวช่องยูทูบครูเชษฐ แม็คซี่ขี้ซนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ 1 กันยายน 2567 ครับ วันนี้ครูเชษฐได้งานอีกแล้วครับ เป็นวันอาทิตย์ก็ไม่ต้องหยุดครับ เพราะว่าได้ตังค์ครับ ได้ตังค์ เป็นป่าปาล์มครับ ยกร่องคูน้ำป่าปาล์ม เราต้องตัดอย่างระมัดระวังนะครับ แต่หญ้าก็ไม่รกนะครับ หญ้าก็ไม่รก ครูเชษฐก็ตัดมาได้นิดหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าเพิ่งมาครับ 12 ไร่นะครับ ของคุณครูแอลนะครับ วิทยานุเคราะห์ ขอบคุณเพื่อนแอลครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ เพื่อนแอลที่น่ารักครับ ติดต่อครูเชษฐนะจ๊ะ มาตัดหญ้าให้นะครับ ราคาเป็นกันเองครับ มิตรภาพนะครับ ก็ช่วยๆ กันครับ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือคนนอกๆ ก็ช่วยกันครับ มาดูหน้างานแล้วถ้าครูเชษฐทำได้ ครูเชษฐทำให้หมดครับ ไม่ปฏิเสธ ให้พอหลุดค่าน้ำมัน พอหลุดค่าแรงงานสักนิดนึงครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เอาได้แค่นั้นครับ ครูเชษฐไม่เอาเยอะครับ สำหรับพี่น้องชาวเฟซบุ๊กครับ แล้วก็ช่องยูทูบของครูเชษฐครับ ครูเชษฐ แม็คซี่ขี้ซนนะครับ ช่วยกดติดตามให้ครูเชษฐด้วยครับ เผื่อครูเชษฐจะได้มีงานทำเยอะๆ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ ทำไปเรื่อยในวันหยุดครับ ช่วยๆ กันครับ สวนของท่านเตียน เราก็ภูมิใจ ครูเชษฐก็ดีใจครับ สวนเตียนครูเชษฐก็ดีใจ ก็วันนี้ครับอยู่หลังบ้านแม่ยายครับ 12 ไร่ เป็นปาล์มใหญ่ตัดข้างร่องคูน้ำนะครับ เก็บสะอาด มาดูก่อนทำกันครับ เดี๋ยวหลังทำว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังทำ เดี๋ยวครูเชษฐจะรีวิวให้อีกทีว่าสวนนี้จะสะอาดเหมือนสวนอื่นหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก และขอบคุณแปลงหลายๆ แปลงที่ครูเชษฐทำมาแล้วเยอะแยะมากมายครับ ถือว่าได้ประสบการณ์ในเรื่องของการตัดหญ้าของรถไถคูโบต้านะครับ ของครูเชษฐนะครับ สวนไหนรก ตรงไหนรกครับ ช่วงนี้ฝนตกหญ้ารกทักมา หนักเบาก็เอาหมดครับ อยู่ที่หน้างาน ไปดูงานกันได้ครับ หลังจากเสร็จสวนนี้ครับ ข้างร้านสองเฒ่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ข้างร้านสองเฒ่า จะเป็นสวนปาล์มเล็กของพี่เปิ้ลครับ พี่เปิ้ลโรงเรียนบ้านโคกวัดติดต่อมาให้ครูเชษฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครูเชษฐก็ขอขอบคุณทีมงานและพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก ชาวยูทูบครับที่ติดต่อมาให้ครูเชษฐได้ทำงาน พี่น้องชาวอำเภอทุ่งใหญ่ และก็ที่ผ่านมา 40 ไร่ของพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยกรถเพิ่งมาเมื่อวาน วันนี้ลุยงานกันต่อครับ นะครับ ก็มาดูความสำเร็จวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอครูเชษฐขออนุญาตตัดหญ้าสักวันนะครับ แล้วจะรีวิวให้ดู ขอบคุณทุกคนนะครับ ติดต่องานมาที่เฟซบุ๊กครูเชษฐ และก็ช่องยูทูบครูเชษฐ แม็คซี่ขี้ซนกันได้เลย ขอบคุณครับผม